<coughs> อ่าสวัสดีนักเล่นเกมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีอ่าสมาชิกใหม่ ด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเกมรีวิวและอ่าคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับ channel เท่าไหร่ ว่าจะมาทำคลิปสอนนะครับ ก็คือ ผู้เล่นที่มาสมัครสมาพันธ์อ่า Gu ไนน์ ของเรานะครับ อ่าตอนนี้ผมผม ผมเป็นสมาชิกระดับสี่ไง แล้วผมต้องมีหน้าที่ดูแล ผู้เล่นใหม่ด้วย ผมก็เลยว่า จะมา สอน คือทุกคนเนี่ยครับที่ อ่า ใช่ปะจะเข้ามาอยู่อันดับระดับหนึ่ง อ่า และจะได้ข้อความจากผมนะครับอ่า ก่อนนี้จะได้สองนะแต่ต่อจากนี้จะได้สามนะครับ ก็คือฉบับที่สามมันจะเป็น ข้อความที่ให้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สองฉบับแรก ฉบับหนึ่งจะเป็นข้ออ่าที่เขียนหัวเรื่องว่า โปรดอ่านและตอบกลับนะฮะอันนั้น อ่าให้ตอบกลับมาตรงนั้น อันนี้คือเงื่อนไขที่จำเป็นต้องทำก่อนที่จะ สมาพันธ์นะครับ แล้วก็อีกอันก็คือเป็นวิธีการแนะนำการ ทำนั่นเอง ผมว่าดูแค่สองอันนั้นก็พอแล้วแหละ เนี่ยครับ เดี๋ยว คือ เน็ตก็ดีๆนะ เน็ตเน็ตโทรศัพท์ด้วย ตอนนี้อยู่นอกบ้าน เนี่ยครับ ก็ นี่นะ อ่า สมมุติว่าผมจะ นี่นะครับ คุณ ทนบ่า ทน ทน ต้น ทนบ่า ไม่มั้ง ทนบ่าแล้วกันนะ สมมติ อ่า อันนี้คือมาใหม่ใช่ป่ะ ชื่อ ผมจะมาร์กดาวไว้ก่อนนะครับ แล้วผมจะไปที่สมาชิก เร็วๆสิ ไม่โหลด โหลดแล้ว คุณ ทนบะ นี่นี่อยู่นี่ แล้วผมจะส่ง ข้อความไปให้คุณนะครับ โปรด โปรด อ่าน แล้วตอบกลับ เนี่ยครับ ข้อความผมจะส่งไปวันเนี้ย นี่ครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลย สวัสดีค่ะ คุณจะอยู่กับเราสมาพันธ์ จี ยู ไนน์ คุณต้องทำอะไรสักสองสามอย่าง คือหนึ่งเปลี่ยนชื่อของคุณ เป็นชื่อของตัวเองจาก Empire นะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่เกมตั้งให้อยู่แล้ว แล้วก็ข้อสองทำการย้ายเมืองโดยทำการ teleport เมืองมาที่พิกัด แปดสองเก้า หกหกสามสาม นะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นแหล่งรวมคนไทยนะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของสมาพันธ์นั่นแหละ ขั้นตอนที่สามครับ หลังจากทำที่ขั้นตอนที่หนึ่งกับสองแล้วให้ตอบกลับจดหลังจากนั้นครับ เมื่อผมรับรู้แล้วก็จะทำการเพิ่มเป็นระดับสาม แล้วก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการสมัครนะ ถ้าไม่ทำตามทั้งสามข้อนะครับ ก็จะถูกเชิญออกจากสมาพันธ์เวลาวัน ถ้าเกิดว่าใครเกิดถูกเชิญออกโดยข้อผิดพลาดนะครับ ก็ให้สมัครเข้ามาใหม่ได้เลยนะ แล้วก็ทำตามขั้นตอน ก็น่าจะรัดหนึ่งกับสองไปก็เป็นสามก็คือตอบตอบกลับมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะส่งข้อความอย่างนี้ไปอีกนะครับ ในข้อความนะ ตัวนี้ตัวตอบกลับนะครับ ผมจะแนบพิกัดไปให้เพื่อความสะดวกในการ teleport นะ รอข้อความส่งสักนิดนึง โอเค แล้วก็อีกฉบับหนึ่งนะครับหัวมันจะหัวข้อว่าคำแนะนำสำหรับการเปลี่ยนชื่อและย้ายเมือง เนื้อความข้างในนะครับ ก็จะไปบอกวิธีนั่นเอง เนี่ยครับ อืม ส่ง เบาแรงไปคนหนึ่งแล้ว คุณทนบะ ผมอ่านชื่อผิด ผมขอโทษนะครับ ระหว่างที่รอข้อความส่งนะครับ อ่า สามารถเข้ามาแชทกันในตรงแชทสมาพันธ์นะครับ ตรงช่องแชทเนี่ย เราเปลี่ยนข้างบนนะ จากตอนแรกจากราชอาณาจักรเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นสมาพันธ์นะครับ หลังจากทำการเข้าสมาพันธ์เรียบร้อยแล้ว มาคุยกันได้นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่ม เพิ่มเพิ่มผมได้นะ ผมขี้เกียจไปเพิ่มทุกคนนะ มาเพิ่มผมเถอะ ขอร้อง เหนื่อยเหมือนกัน แค่ดูแลสมาชิกใหม่ก็จะตายแล้วครับ เนี่ย ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ อยู่ราชอาณาจักรครับ ให้กดคำว่าสมาพันธ์ ก็จะเป็นเฉพาะของสมาพันธ์ แล้วก็เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อน เพิ่ม ครับ เข้ามา แล้วก็ เดี๋ยว บักบัก วิธีเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็กดที่ใคร แล้วกดชื่อเขาอีกทีนึง แล้วก็เพิ่มเพื่อน แค่นี้ แค่นี้แหละ จบละ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการย้ายเมืองนะครับ ขั้นแรกครับ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวนะ โอ้ เราจะสร้างอะไรทิ้งไว้สักหน่อยนะฮะ สักครู่ สักครู่ ลงตีเหล็ก เอออันไม่ใช่อันนี้เหมืองหิน ลงตี อัปเกรด อัปเกรดเลย แล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อน อ้าว <laughs> เอ้ย อย่า เนี่ย เน็ตดีก็อย่างนี้นะครับ อ่า ผมไม่บอกว่าค่ายไหนนะ ยังไม่โดนยึดด้วย ความเร็วเต็ม speed เขาเลยเนี่ย ไม่บอกแล้วกัน อืม ช่างมันก่อนครับ วิธีการ อ่า เอาวิธีการ เอ่อ ชื่อก่อนดีกว่า เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยน เปลี่ยนตรงไหนวะ ก็ลืมมาแล้วนะ โอ้ไฟ มันตรงไหนวะ อาซาว่านะครับ ที่ช่องไอเทมนะครับ แล้วกดที่ไอเทม อยู่ในส่วนพิเศษนะครับ มันจะมีไอเทมเปลี่ยนชื่ออยู่ ใช้แล้ว เนี่ยยังเห็นนะครับ มันจะมีไอเทมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ผมใช้ไปแล้วนะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เนาะ ผมไม่มี อ่ะ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ผู้เล่นใหม่ทุกคนจะมีให้อันคนละหนึ่งอันนะ ย้ำว่าไม่ต้องซื้อนะครับ อันละสี่สิบเหรียญทอง แพงอยู่พอตัว เปลี่ยนชื่อผู้เล่นนะ อันนี้ ไม่ใช่ซื้อนะเว้ย อย่านะ ซื้อเหรอ ไม่นะ ไม่ซื้อใช่ไหม เก็บ เออ ช่างมัน <laughs> โอเค กลายเป็นกดชอบนะ อันนี้ อ่า ที่ติดดาวนี่แหละ เปลี่ยนชื่อผู้เล่นนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อของคุณ แต่ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนหลังจากที่ ทำ อ่า ได้รับจดหมายครับ เพราะว่ามันจะลำบากผม เพราะบางคนเนี่ยไม่มีรหัส Empire เนี่ยนะครับ ผมจำเลขสี่ตัวท้ายใช่ป่ะ แล้วพอไปหาไม่เจอ อ่า เสร็จไปกับการเปลี่ยนชื่อนะครับ ขั้นตอนการ teleport ให้กด ขยายนะครับ นี่นะครับ มันขยาย อยู่มันจะมีรูปเมือง รูปสมุด แล้วก็รูป เอ่อ แบบ อ่า เงี้ย นะครับ ความพิกัดหาให้ อ่า ต้องมั่นใจนะครับว่าคุณเกิดในอาณาจักรของเรานะฮะ อาณาจักร ใช้ว่านะครับ K อ่ะมันจะเป็น แปดสองเก้า นะฮะ เป็นเลขตัวแรก ที่กำหนดมาให้ หลังจากนั้นใส่ x กับ y ครับ หกสิบหก กับ สามสิบสาม แล้ว ก็จะเห็นนะฮะ อ่า ตรง อยู่บ้านทางนี้พอดี นะ หกสิบหก สามสิบสอง หกสิบหก สามสิบสาม ไม่วะ เออ แถวๆนี้ หกสิบหก สาม หกสิบหก สามสิบสาม นะ หลังจากนั้นครับ มาตั้งเมืองแถวๆเนี้ย ตรงไหนก็ได้ แล้วกด teleport เนี่ยครับ ก็จะทุกคนจะมี item อยู่แล้วนะฮะ ก็ถามว่าจะ teleport ไหมก็ teleport มานะครับ เท่านั้นเป็นเรียบร้อย เมื่อทำสองอย่างนี้เสร็จ ให้ทำการ ตอบกลับนะฮะ มา วิธีตอบกลับ ต้องสอนไหม มันจะมีตรงที่เป็นลูกศรนะฮะ สักครู่เกมแม่งค้าง เครื่องเริ่มรัวละ เนี่ยนะครับ ผมว่าจดหมายใช่ป่ะ แล้วเข้าไปที่อีเมลผม เดี๋ยวผมมีอันที่ส่งหาอยู่ สักครู่ สักครู่ คือผมใช้วิธีการส่งให้ทุกคนไง แบบเนี้ย นี่นะครับ ผู้เล่นก่อนที่ผมมาอัดคลิปตอน เก้าโมงของวันที่สาม เอ้ย เดือนสาม วันที่สิบหก นะครับ สวัสดีสมาชิกใหม่นะ นี่คำว่าตอบนะชัดเจนนะ ก็กดตอบไปครับ แล้วก็ตอบอะไรผมมาก็ได้ ผมจะได้รู้ว่าคุณทำการ ทำตามเงื่อนไขของเรา แล้วผมก็จะไปเช็คนะครับว่าบ้านคุณอยู่ อ่า บ้านคุณต้องอยู่ในบริเวณแถวๆเนี้ย ไม่เกิน ไป คงไม่มีใครจะไป ฉายเดี่ยวอยู่ในดงบ้านคนอื่น อันตราย มีมอน ตีได้ไหม ตีได้ครับ ก็นี่นะครับ พอสมัคร อ่า พอทำตามเงื่อนไขอะไรอะไรต่อนี่อะไรของเราเสร็จ ก็ มา เพลิดเพลินใจกับการเล่นพวกเราได้เลยนะ เดี๋ยวฉันใช้คำว่าพวกเราอะ ก็เล่นได้อย่างเพลิดเพลินนะ ตำแหน่ง เดี๋ยวพิมพ์บอกคนอื่นก่อน เจ็ดสิบสาม หกสิบสาม เนี่ยครับ ใครเจอมอนอะไรอย่างงี้นะครับ ก็มาพิมพ์บอกกันได้นะ ไม่ต้องพิมพ์ แปดสองเก้า นะครับ เพราะว่าอันนั้นคือเลขอาณาจักร ก็ตราบใดที่ไม่หลุดจากอาณาจักรก็จะเลขตัวตัวหน้าเหมือนเดิมตลอดฮะ มันก็ส่งพิกัดไป แล้วจะรอคนอื่นมานะฮะ ตัวตัวผมก็กำลังเดินไปตีอยู่ ไกลพอสมควร โอเคครับ ก็จบไปสำหรับการแนะนำนะฮะ วิธีการทำตามเงื่อนไข ในสมาพันธ์ จี ยู ไนน์ ซึ่งผมมีคนโอเคแล้ว แสดงว่าเดี๋ยวกำลังมา โอเคครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะ ทำตามเงื่อนไขที่ได้บอกไว้ด้วย แล้วก็สมาชิกใหม่ หรือใครก็ได้ครับ ติดตามช่องนี้ไว้เลยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับใครอยากเล่นนะฮะ โหลดมาได้นะครับ ผมได้รับการแนะนำ Pocket อืม นะครับ แล้วก็ พบกันใหม่กับผม เค สมาชิกสมาพันธ์ระดับสี่ และคงไม่มีวันเป็นระดับห้า เพราะระดับห้ามันคือเจ้าของ ในวันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ